ถ้าบอกว่าความรักต้องใช้เวลางั้น All Star ก็เช่นกัน เพราะในคลิปนี้เราใช้ทั้งเวลา มิตรสหายทุกอย่างที่มีเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง All Star วันนี้จะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมาก่อนที่ทุกคนจะงงคงต้องเล่าเรื่องราวสาวความมันก่อนว่าอยู่จุดนี้ได้ยังไงคือไอ้หนูนี่เฮียแกเดินมาถามว่าอยากให้ช่วยลงโหมดอะไรไหม ซึ่งเราก็ตอบไปยังคนโลบโหมดไอเซนมันก็พิมพ์หาคำตามนิดหน่อยให้มาดูแบบไม่จริงจังอะไรมากนะแอบเป็นไงทักษะการสื่อสารผมก็ได้ยูแล้วเขาก็บอกต่อว่าเขาลงคนเดียวประมาณห้าพันวิ ซึ่งเราเห็นก็โว้เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาต้องไปฟาร์มเวลก่อนเพราะเขามีเป้าหมายว่าจะเอาออฟขอพรมาใช้และบอกเขาตอนนี้เป็นช่วงสุดสัปดาห์คูณสองเยียกพี่พอดีถ้าปฏิบัติการการฟาร์มเวลต้องดำเนินการอย่างเลี่ยงไม่ได้ ใช่แล้วคุณก็รู้หมายถึงอะไร เข้า แอล ดี Player ครับอันนี้ไม่ใช่โฆษณาครับเผื่อเขาเข้าใจผิดคือผมใช้แอป แอล ดี Player นี่อยู่แล้ว แล้วก็ set up ตั้งค่าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยพอก็เข้าไปที่ห้องเล่นเกม เลือกด่านน่องไก่ แล้วก็เริ่มกันเลยครับ ส่วนวิธีการ เอ เอฟ เค ผมจะไม่สอนในคลิปนี้ก็แล้วกัน ถ้าใครอยากมาทำตามผมแนะนำให้ลองเปิดคลิปใน YouTube ดูเลยครับพอดูเมื่อคลิปก่อนที่ผมสอนไปมันจะไม่เข้าใจเหมือนเดิม แล้วต่อจากนั้นปฏิบัติการการ เอ เอฟ เค จึงได้เริ่ม ซึ่งก็เฮ้ไอ้ดูนี่เกะกะโคตรผมไม่น่าเอามันมาด้วยเลยแฮะซึ่งจะบอกว่าเป็นการ เอ เอฟ เค แบบยาวๆเลยก็ได้ ก็แหมช่วงนี้มันคู่สองเยียกผีอ่ะ ซึ่งเอามาผมก็ทนไม่ไหวเอาว่าไอ้หนูนี่ออกดีกว่า ซึ่ง เอ เอฟ เค ฟาเวลไปแล้วก็ดูตู้สุ่มไป ซึ่งก็วนๆอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆเป็นวงจรอุบาท และเวลานั้นก็ได้ เอ เอฟ เค ผ่านไปล่วงเลยไปเรื่อยๆจนกระทั่งตามภาพไปที่ก็ผ่านไปสิบสองชั่วโมงแล้วคุณบ้าบ้านะผม เอ เอฟ เค มาสิบสองชั่วโมงเลยเหรอแม่นะไหนๆมันก็คูณสองอ่ะซึ่งปฏิบัติการการ เอ เอฟ เค ก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เอ เอฟ เค ต่อครับ ซึ่งยังก่อนยังก่อนนะไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นตอนภาพมาอีกทีเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปถึงสิบสี่ชั่วโมงใช่ผม เอ เอฟ เค มาสิบสี่ชั่วโมงแล้วครับซึ่งจาก เอ เอฟ เค มาขนาดนี้บอกตรงว่าวันนี้คงไม่ไหวแล้วเอาว่าวันนี้ขอพอก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ตัดภาพผ่านไปถึงภาพในเกมจะดูเหมือนเดิมแต่เวลาในชีวิตจริงคืออีกวันแล้วครับได้พอเลเวลมันยังไม่ถึงตามที่เราตั้งไว้งั้นก็ เอ เอฟ เค ต่อครับเอาจริงก็ใกล้ถึงแล้วล่ะอีกแค่เวลเดียวเท่านั้นเพราะว่าผมสามารถขอพรได้ต่อเวลสองร้อยสิบแปดแล้วก็ เอ เอฟ เค ยาวไปครับแล้วก็ตัดภาพมาอีกที่จากเลขเจ็ดนั้นได้เปลี่ยนกลายเป็นเลขแปดก็ถึงเวลที่เราต้องการแล้วและตอนนั้นก็ไม่ชักช้าลีรอด้วยความพยายามมานานแสนนานจึงเข้าเกมทันที แต่ก็ดูเหมือนโชคชะตานั้นจะไม่ได้เข้าข้างเรามากสักเท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่าหลังจาก เอ เอฟ เค เสร็จอินเทอร์เน็ตของผมนี่เป็นอะไรเพราะใช้เวลาในการโหลดเข้าเกมนานโคตรแถมนั้นยังไม่พอพอเข้ามาถึงข้างในเกมปุ๊บอะไรต่างๆนานานั้นก็ไม่โหลดตามใจหวัง ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่นานพอควรกว่าสิ่งต่างๆนานาจะโหลดให้เราเห็น แล้วก็ไม่ชักช้าลีรอรีบกลับไปที่โลหนึ่งแบบปิงปิงแล้วก็ไม่ชักช้าลีรอตอนนั้นเลยไปหาเฮียเลนที่กำลังนั่งอยู่บนม้านั่งพอก็บอกกับเฮียแก้วอยากขอพรครับเฮียแก้วก็บอกได้จัดไป แต่แล้วเองจะเหลือฮะร้อยนะเหลือร้อยเก้าสามเลยโอ บ้านะนี่ผมฟังมาตั้งนานเพื่อขอพรกับเฮียแกเหลือเวลร้อยเก้าสามเนี่ยนะทำไงได้ครับซึ่งเลเวลเก็บไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะและเมื่อโอเคตกลงอะไรเสร็จสับปุ๊บเฮียแกจะพาเรามาที่โลกขาวๆแล้วก็ให้มาเดินมาหาอีหนูหัวทองนี่ที่กำลังยืนแอกอยู่ซึ่งไอ้หนูนี่ก็ถามว่าเราต้องการอะไรจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมขอให้รวยหรือขอพลังใช่ซึ่งคุณก็รู้ว่าผมต้องการอะไรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิครับซึ่งก็เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่จะไม่ให้ดูหน้าตาออฟหน่อยเหรออ่าแล้วก็เนื่องจากเน็ต ping ครับทำให้ผมยังเบื่อเลยเวลาต้องเข้าเกมใหม่เนี่ยก็จะโหลดหน่วยนานเสร็จก็กินเวลาไปนานโคตรแล้วก็หนีไง Super Blue Eye Orb ของเราที่ซึ่งเขียนว่าเป็น blue แต่มันเป็นสีส้มซะงั้นโอ้ซึ่งถ้าจะขอพรขั้นต่อไปก็ เอาเรื่องอยู่นะส่วนผมแนะนำครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่น All Star Tower Defense ใหม่ผมแนะนำให้ขอพรตั้งแต่เวลน้อยๆไม่งั้นพอเวลเยอะปุ๊บคุณจะขอพรในอย่างมั่วอ่าซึ่งถึงได้ออฟใหม่มาแต่ตอนนี้คงยังร้องไม่ไหวแน่ๆเนื่องจากไอ้ปัญหาอินเทอร์เน็ตสุดห่วยของเรานั้นทำให้เล่นไปยังไงก็คงจะแพ้แน่นอนเอาว่าเดี๋ยวรอเน็ตดีกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ก่อนแล้วกันแล้วก็ตัดภาพมาที่ต่อให้เน็ตเราโอเคเรียบร้อยใช่แล้วเมื่อทีมพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไปครับซึ่งเนื่องจากว่าเราดูทูบวกกับประสบการณ์หนาแน่นเป็นอย่างดีทำให้รู้ว่ากองคือกองได้ต้องพยายามวาง slow ให้ทันใช่และนั่นแหละคือปัญหาที่ยากที่สุดเพราะส่วนใหญ่นะเขาจะวาง slow ไม่ทันซึ่งส่วนใหญ่ที่ว่านั้นก็หมายถึงผมด้วยไอ้หนูนี่หลุดมายังไงฟะแล้วก็เรียบร้อยครับแม่เริ่มใหม่ก็อย่างเงี้ยนะนะนะเริ่มใหม่ได้เริ่มใหม่ได้ซึ่งพอเริ่มตามใหม่ผมก็พยายามเล่นเหมือนเดิมซึ่งปัญหาสำคัญคือเราต้องพยายามวาง slow ให้ทันและก็ใช่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนผมก็ไม่รู้ทำไมผมก็วาง slow ไม่ทันอยู่ดีผมตัดสินใจเปลี่ยนจากหนวดดำเป็นคาตากุริดีกว่าเพราะเนื่องจากไอ้หนูนี่ไม่ต้องอัพก็สามารถ slow ได้เลยอ๋อใช่ซึ่งเบหลายคนบอกเข้ามาเข้ามาให้คาตากุรินะให้ทำเป็นเจ็ดดาวดีกว่าแต่ก็แหมเราขี้เกียจอะแต่ถึงกันนั้นมันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมทำไมกันฟะหรือว่าบางทีการเล่นเซตเยอะอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีพอจะเล่นเซต damage ดีกว่าแต่ก็ใช่ครับเพราะว่าคิดตัวเราก็ไม่ได้มีตัว damage จัดจ้านเยอะอะไรขนาดนั้นสงสัยคงต้องฝึกไอ้เซตเวนนี้ให้ได้จริงๆแล้วล่ะบอกตัวเองครับแล้วต่อจากนั้นไม่นานผมก็ไม่ไหวแล้วผมตามตัวช่วยมาช่วยแล้วล่ะใช่ซึ่งผมก็ตามคู่ของผมมาซึ่งเฮียแกบอกว่าทำไมไม่เรียกมาตั้งนานเอาจริงช่วงนี้เฮียแกก็พอช่วยเล่นได้อยู่ครับถึงเฮียแกจะลงไม่ได้วินาทีเยอะอะไรมากมายนะแต่เฮียแกก็บอกครับต่อให้เยอะไม่เยอะมันก็มีค่าเหมือนกันสุดท้ายเยอะกว่ามันก็ไม่ใช่ได้มากกว่าเฮียแกบอกแค่ลงไปเรื่อยๆก็พอซึ่งไอ้ผมก็เออเว้ยมันก็จริงนี่หว่าแค่ลงให้ถึงอย่างน้อยสามร้อยแล้วก็ลงหลายตามันก็ได้ค่าเท่ากันแค่เสียเวลามากกว่านิดหน่อยแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนะซึ่งเฮียแกก็บอกกับผมครับว่าผมไม่ต้องวางอะไรให้ผมยืนเฉยๆก็พอเพราะเฮียแกบอกว่าถ้าวางเนี่ยมันจะได้เวลาเยอะเกินแล้วมันจะไม่ได้พอดีอะไรเงี้ยเฮียแกพยายามให้ได้แบบทีละสองเหรียญสามเหรียญอะไรอย่างงี้ก็พอคือเราว่าเดี๋ยวมันจะเกินพันแล้วมันจะเสียเวลาเปล่าๆส่วนกับคู่หูก็ลงอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้แต่อะไรมาให้ดูครับเพราะว่ามันก็ลงอยู่อย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่อยากใส่ฉากอะไรอย่างเงี้ยเยอะเพราะหลายๆ อี พี คุณก็รู้ว่าเราวนเวียนอยู่กับไอ้ map เวนนี่นานแล้วอ่าบางทีมันก็เป็นความสัมพันธ์แต่ความสัมพันธ์เก่าๆวนเวียนไปวนเวียนมาแล้วควรตัดมันออกจากชีวิตได้สักทีใช่ไอ้ดาวเวนนี่ก็เหมือนกันแต่นอกจากคู่หูที่เขามาช่วยก็มีตัวละครลับเพิ่มเข้ามาคือไอ้หนูนี่ ซึ่งผมจะเรียกไอ้หนูนี่ว่าผู้ช่วยก่อนแล้วกันคือไอ้หนูนี่เขาไม่รู้ว่ามี Facebook ส่วนตัวผมได้ไงแต่นั้นเขาทักมาบอกว่าอยากช่วยผมลงซึ่งไอ้ผมจะรออะไรครับด้วยความที่เราโลภของอยู่พอดีจะบอกว่าได้ครับทันทีเพราะเนื่องจากว่าดูแล้วไอ้หนูนี่ปีกไอเซแสดงว่าเครดิตดียูเอาจริงอาจจะโหดกับผมอ่ะตอนนั้นก็เหมือนเดิมครับลมก็ต่อเหมือนเดิมแล้วก็เนื่องจากว่าครั้งนี้เราไม่ลงกับคู่หูถ้าจะทำไม่เฉยๆก็คงจะน่าเกลียดเอาว่าครั้งนี้พยายามลงตัวช่วยด้วยก่อนแล้วกันคือจะไม่ค่อยมีตัวอะไรที่ช่วยได้มากมายอะไรนักก่อนเถอะซึ่งไอ้ดูนี่ก็บอกให้ผมวางรีมูลุกไว้ตรงนี้แล้วก็ให้สัญญาณผมมีคำว่าจะกดตอนไหนอะไรยังไงใช่กลับงามๆเลยครับซึ่งตอนนั้นอีกหลายๆตาก็ไม่มีอะไรมากครับก็คงยังลงวนลูปอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมแล้วก็ตอนพ่อเวทีก็ใช่ข้าจีเราต้องการมากันได้ครบสักที ซึ่งในคลิปว่าดูแป๊บเดียวแต่ความจริงคือลงนานโคตรแบบผมกับคู่หูลงกันเป็นวันๆนะพูดจริงคือพอคำนวณคร่าวๆแล้วนะมันใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงได้ละมั้งใช่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นครับพูดจริงแค่ถ้าจะให้อ่านมาทั้งหมดคงไม่ไหวแน่ๆแล้วก็ไหนไหนไหนกดแรกจีไปยังไม่ช้าช้าลีรอแล้วก็ได้มาแล้วแต่ยังก่อนซึ่งไอ้นูนี่จะเป็นหกดาวแต่ความที่เราอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าไหนเนื่องจากผมรีวิวตัวห้าดาวมาแล้วครั้งนี้ขอรีวิวหกดาวด้วยดีกว่าซึ่งค่าวางเริ่มต้นของมันคือหกร้อยห้าสิบอ๋อซึ่งก็มีคนบอกครับว่าถ้าจะลองตัวให้ปรับให้เป็นโหมด element ด้วยก็จะได้ลองตัวได้ง่ายๆแล้วก็เฮ้เดี๋ยวนะทำไมมันถึงไม่มีเอฟเฟกต์ skill อะไรบ้างเลยฟ้าซึ่งพอเช็คดูตั้งค่าเขาก็เปิดเอฟเฟกต์แล้วนะหรือเป็น skill ล่องหนกันแน่วะซึ่งผมก็พยายามตีไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรออกมาเลยไม่ว่าจะอัพเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะตัวที่เราต้องการคือนี่แล้วก็จิเข้าให้ซึ่งก็ได้มาแล้วไอเซนเจ็ดดาว จังหวะนี้ความสำเร็จอีกอันหนึ่งในการเล่น All Star ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ได้คือการให้ไอเซนเจ็ดดาวมายืนเอ็กเอามือปิดหน้าต่อหน้าเราใช่ถึงจะได้ช้ากว่าคนอื่นเขาแต่น้อยก็ได้นะใช่ไหมซึ่งก่อนอื่นก่อนได้เรามาดูเอฟเฟกต์กันก่อนดีกว่าแล้วก็ บอกตามตรงว่าผมรู้สึกใส่แล้วยังไม่ชอบอย่างไรไม่รู้เว้ยคือมันก็เท่ดีแหละแต่มันก็เออไม่รู้อะเฮ้ยว่าไอ้ปีเวนนี่ไม่ค่อยตกสเปคผมสักเท่าไหร่แล้วตอนนั้นก็จับตัวเองเพียงยัดให้ไอ้หนูไอ้เซนนี่แบบเบิ่มเบิ่มแล้วก็นายนายมาลองเอฟเฟกต์กันหน่อยซึ่งวางปุ๊บไม่ให้อะไรเอฟเฟกต์อะไรที่ปล่อยออกมาก็โว้เออเป็นการดึงแล้วแสงคือความมืออะไรออกมาซึ่งมาอลังการและก็เท่โคตรโว้ขางโคตรดีส่วนต่อมา skill ที่สองมันเป็นการยิงพลังลูกบอลอะไรไม่รู้คล้ายระเบิดออกมาแล้วก็ระเบิดอุ้มส่วน skill ต่อมานั้นมันจะเป็น ability ให้เรากดซึ่งมันก็เคยปุ๊บทำให้ศัตรูนึกย้อนว่าลืมอะไรบางอย่างนายมันก็จะเดินถอยหลังกลับมาใช่มีประโยชน์โคตรเลยมันจะไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์ตอนไหนก็เถอะแต่ skill แบบนี้ครับผมรู้ดีว่ามีประโยชน์แน่นอนแล้วก็ skill ต่อ skill หนึ่งมันก็จะเป็น skill แบบใหม่ซึ่งก็ skill เวนี่นั้นมันจะกลายเป็น full เอ โอ อี ซึ่งก็โอ้โหยังเป็นเพียงไม่กี่ตังค์ได้ full เอ โอ อี แล้วเหรอแถว damage มันก็แรงโคตรโอ้ของโคตรดีที่สำคัญคือเอฟเฟกต์มันก็เท่โค ตรผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาอยากได้ไอ้หนูนี่กัน แล้วก็ต่อมา skill จาก Full เอ ก็กลายเป็นการตีทรงกลวยซึ่งว่าทั้งว่าผมชอบ Full เอ อี มากกว่าแล้วก็แม้ทำไงได้ซึ่งมันก็เป็นการยิงเลเซอร์ไฟอะไรสักอย่างเหมือนเดิม แล้วพอมันขั้นสุดท้ายนั้น มันจะมีพลังใหม่พลังให้เรากด ซึ่งมันกดไปปุ๊บมันจะเป็นการเสกศัตรูที่อยู่ในวงให้กลายเป็นพวกเราแล้วมันก็จะออกมาจากฐานใช่ของโคตรดีโอ้โหผมยังชอบเลยไอ้ตัวเวนเนี่ยแต่ถึงยังไงนะหมอ story เราคงไม่ได้ใช้ skill นี้แน่นอน คงเอาไปมาสู่ของ Full เอ อี แหละมั้งเพราะถึงขั้นนี้มันก็ถือว่าแพงอยู่ แล้วก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ แล้วก็ไอ้ไนท์ก็ได้ไนท์ก็ได้ไอเซนมา ก็เอามาลง story เราค้างคากันเลยดีกว่า โดยที่ผมจัดใหม่ก็เป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งอย่าเพิ่งสนใจออฟที่ผมจัดมาเด้อนะผมรู้ว่ามันดูโง่โง่ใช่ซึ่งมันก็โง่จริงครับ แล้วก็แพ้ไปเพียงไม่กี่ wave บ้านนั้นที่ไอเซนใช้การไม่ได้เลยงั้นเลยซึ่งก็อีกตาหนึงผมก็จัดออฟใหม่ ซึ่งก็โวก็ถือว่าลงได้อยู่ ถึงอะไรต่างกันานามันก็ดูจะไปได้ราบรื่น แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะทำไมเลยต่างนามันก็ดูมันจะเพียงพอ แต่ไม่รู้มีไอ้หนูจากไหนวิ่งโฉบมาอย่างไวเข้าบ้านเราเฉยบ้านะที่ผมแพ้อีกแล้ว บางทีอาจจะไม่ได้เจอที่ตัวละครก็ได้ อาจจะเจอที่ผมโง่เอง ซึ่งความพยายามนั้นก็ยังไม่จบผมก็พยายามลงอยู่ในหลาย ๆ ครั้ง แต่ตอนจบสุดท้ายมันก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นบางทีไอ้ดาวไม่ได้เราใช้ cooler ก็ได้ครับจริงๆถ้าตั้งใจเล่นมันก็น่าจะผ่านได้อยู่แล้วครับแค่แก้ปัญหาอะไรนิดหน่อย แต่ก็แม้เนื่องจากว่าเราก็อยากได้ cooler มานานนะก็หาเรื่องทำมาสักหน่อยก็แล้วกัน แต่ก็ไม่ใช่ชาเลยเราเขาไม่ได้พี่ตู้ซุ่มพอมาเราปฏิบัติการการรวมพลังของเราพระเอกทันที ก็ซูมไปแล้วก็เกลือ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 ไปเลยตาม step แล้วก็ในไม่ช้าไม่นานก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มพอมาแล้วก็โว้ได้มาแล้ว แล้วก็นายนายมาเช็ควัตถุดิบกันหน่อยซิมันต้องการอะไรมากนะโอ้เบจิต้าด้วยเหรอแล้วผมจะไปหาไอ้หนูนี่จากไหนละนั่นนะไอ้ว่าเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบง่ายๆง่ายๆก่อนก็แล้วกันเพราะวัตถุดิบหลักๆของมันคือต้องหาจากด่านแรกของ story โลกสองซึ่งใครๆก็รู้ว่าไอ้ด่านเวนนี่ใช้แค่แอสตาลงอย่างเดียวก็ผ่านแล้วก็เรียบร้อยครับ แต่พอลงไปลงมาเอาจริงๆเราจะให้ลงแค่ธรรมดาอย่างเดียวอะไรเหี้ยตัวคงได้เปื่อยตายแน่ๆของครั้งนี้เราตัดสินใจลองมาแบบบท extreme ดีกว่า ซึ่งพอแรกๆก็เอ้ยมันก็ไม่ได้ดูยุ่งยากอะไรมากนะก็ยังสามารถพอถวยไทยไปได้อยู่ทำไมดูเหมือนจะผ่านไปได้ง่ายๆจนกระทั่งผ่านไปเรามาถึง wave ที่ สิบห้า ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีตัวที่แค่สถานะเลทอะไรเวนนี่ออกมา แล้วเวลาตีมันมันก็จะวิ่งเร็วโคตรทำไมเราไม่ให้เราตีแล้วมันตีใหม่ทันใช่เพราะคนแกตัวที่ติดสถานะเลทอะไรนี่เลยพอเวลาตีมาทีนึงปุ๊บไม่รู้ว่าเคียแกจะไปเกาะอะไรมาจะกลายไปวิ่งเร็วเฉย แล้วจนกระทั่งสุดท้ายกลับมาลงแบบปกติดีกว่า ซึ่งผมพอจะเดาได้อยู่ว่าวิธีการแก้ปัญหาไอ้ตัวเลงนี่คงต้องใช้ตัวให้ตีติดไฟเท่านั้น เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไว้ค่อยทำทันจิโร่เจ็ดดาวก่อนแล้วกัน อุ๊บใช่ไปถึง อี พี หน้านะครับอีเค อี พี นี่ก็ใช้เวลาไปเยอะแล้ว แล้วก็ลงแบบธรรมดาไปเรื่อยๆจนกระทั่งและนั่นแต่เดี๋ยวนะไอ้หินเวนเนี่ยปิดผมเนี่ยเฮ้ยของเราปิดคลิปอยู่และนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง All Star อี พี นี้ใช่และคลิปนี้ผมขอ สามร้อยสี่สิบห้าอะไรแล้วกันครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามชมตอนต่อไปเจอกันครับ